เขามาเซียมเรื่องบอเอ้าไปแล้วมาเซียมเรื่องเออมาทาทาไปไหนี่ทาไปไหนบอไปแอร์หรือวาทาเซียมนะฮะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขสุขคนที่นี่ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ซองเบาวต้นเสน่ห์เนาะในคลิปนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานบุญหลัาบ้านเมื่อนี่พิ่นได้จ้างหมอลำเลืองมาเลยมาลำพี่น้องสำหรับหมอลำเลืองในงานนี้เพิ่นก็นกจ้างมาโอ้โอโอมูลค่าก็หลายเติบเนาะถ้าเทียบเป็งเงินบาทก็ประมาณห้ 50, าหมื่นวละเนาะเงินกีบก็ประมาณสาหมสิบห้ปปา 35, ล้านกีบพี่น้อง บรรยากาศมื่อนี้ยกันไลยคนมาทองมาเที่ยวเนาะผมเองพี่น้องบานเทากระมาคลายเรื่องเต็มคนต่างเนาะว่าทางนอกทางใน,งนงเต็มมดพี่น้องตอนนี้ขนาดวันลำเดือมันกำลังซาวเซ็กอยู่คนลองล,อง,ล,อ,งลองเครื่องเนาะแล้วก็ว่ามี่มี่มผมเองพี่น้องบรนเทามาลอถาจองหน้าหารจองที่จองบอนก่อนเปิดบมามื่อนี้มาเตะเวนเข้ามานํำลังสีไดนเบิ่งทางล่างพี่น้อง ใน nhà บาต้นเลยเป็นมาแต่เป็นผมมาเบิ่งลำเรื่องมาเลยแจ้งคนนี้นกับเนาะแจ้งเบิ่งลำเรื่องจบเลยนี่น้องเพิ่นมาแต่เป็นในประเด็นนะเพราะว่าเพิ่นมาจองที่ไว้ก่อนจ้าหน่อยสีบุ๊กมีหมดหนังนี่เนาะสบายดีหน้าได้บ้านใดแม่บ้านนี่แหละบ้านนโน้านนนนี่โอ้มาจองไว้ก่อนมามาจองที่ไว้ก่อน น้าห่านเนาะมันจะเห็นเนาะจะน้อยมันจะน้อยสิเต็มก่อนอันนี้ครับบัตรโนนจันคือกันบัตรบัมรใบลงตู้มเออบัตรต๊ะบตรตู้เนาะหลายหลายคนเขาจะกําพากันมาจองก,ก่อนเนาะ เจ้ามาจองก่อนมาจองก่อนข้าวมาจมแจ้งมาวันนี้ฮะแจ้งแจ้ง<ะ><ะ>ต้องเปิดใครเองออกมารับก่อนได้นระ,ะสบายดิมา,า,ากินข้าวแรงมาเนี่ย มาทาทาเสียล้ำเลือกเอาอเอาเลยเลยตีไ,ไก่มาได้บ้านไหนมาจากพนดงตะแยงโอ้ดงตะแวงทางนี้หน้ากระทางนี่ามาทะวนินพวกเออให้ลุงมาส่งแจ้งแล้วเรากำมาอีกเนาะมากับร้านวะเนี่ยกับร้านวะเนี่ยร้านก็บมาล,ล้ำเรื่อง มาเด้อม,มาสบายดีเยสบายดีเข้ามาเสียมเรื่องอกเกอกเกา้า,า,า,าเป็นแล้วมาเียเรื่องเออมาท้าเ้าเป็นไ้วเามาเีย่หรอ,อาเสีหาร้าย

ไดเด้อนี่เด้อชราเนี่ยโยมเด้ออาจำนวนคนนี่ยังไายอยู่เนาะจะเพิ่มเพิ่มนี่จะข้าข้าวซองลอยอยู่นี่จจอย,อยจนมาดำ้มมาลีได้โนใหไนคอยใหไนเด้อคอย,คอย,คอย หอบลูกหอบล้านเมื่อไร 你看，你看，你看。